ข้างล่างมันมีกล้องด้วยเหรอ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อย
ปล่อยแล้วใช่ไหม
ระวังร่วงระวังของคนอื่นร่วง
อันนี้เขาเป็นวิดีโอ ภาพนี้จะดู
วิดีโอก่อนวิดีโอก่อน
กล้องนี้กล้องนี้ภาพนี้
ยังไงบ้างคะพาเด็กๆมา
ก็ รู้สึกอย่างแรกก็ต้องดีใจอยู่แล้วเนาะที่ที่ได้พาน้องๆได้มาร่วมได้มาแบบเจอเจอแบบว่าผู้คน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของทางสายรหัสสัตว์โลกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเวิร์กช็อป ซึ่งน้องๆเนี่ยยังไม่ค่อยได้เจอกับบรรดาพี่ๆน้องๆ หรือเพื่อนๆ ที่เป็นแฟนคลับแฟนนิยายของซีรีส์นะครับวันนี้ก็เลยแบบว่าอ้าว วันนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยแบบว่าเหมือนถือโอกาสได้มาเจอเจอทำให้คนได้รู้จักกับน้องแต่ละคนด้วยครับ ก็ดีใจครับ ได้เลยอ่ะเดี๋ยวนุก move นิดนึงอาจจะได้เสียงชัดๆอ่ะ
สวัสดีครับผมทัวร์นะครับจากพี่หมียามาดุนะครับผมครับ
สวัสดีครับผมเออจารุครับผมจากพี่หมียามาดุครับ
อ๋อสวัสดีครับ อุ๊ยโอนนะครับ มาจากเรื่องเสือจะกินคิทแคทครับผม
สวัสดีครับก้องนะครับ มาจากเรื่องไดโนเสาร์ครับ
สวัสดีครับเปเปอร์นะครับ มาจากเรื่องไดโนเสาร์ครับ
สวัสดีครับ มาแมนครับ จากฉลามไม่กินเนื้อครับผม
สวัสดีครับลิตเติ้ลครับผมจากฉลามไม่กินเนื้อครับ
แล้วก็กลับมาที่เดิมครับ
พวกเราพริวมาก
ครับ สวัสดีครับ สนุกครับ มาจากเรื่องตัวเงินตัวทองที่รักครับ
ตอนนี้เนี่ยพาเด็กๆเดินสายก็จริงแต่ว่ายังไม่กล้าปล่อยใช่ไหมคะยังไม่กล้าปล่อยเด็กๆต้องมาคุมด้วยไหม
หมายถึงนะครับยังไงนะครับ
ต้องมาคุมเด็กๆด้วยเปล่า
อ๋อ มาคุมเด็กๆด้วยไหม ใช่ครับ เพราะว่าเราเป็นเปรียบเสมือนแม่ๆที่มาปกครองลูกก็คือเหมือนเราว่าเราเป็นต้นตระกูลของสายรหัสยังไงอย่างนั้น เพราะว่าน้องๆเองบางคนเนี่ยก็คือเป็นเด็กที่แบบยังมีความแบบตื่นเต้น เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นงานแรกด้วยเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าอย่างไรเพื่อพูดไปพูดมาเอ้า character ผิดอย่างนี้เราก็ต้องแบบเฮ้ยไม่ใช่แต่แต่น้องๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนอ่ะทุกคนได้รับการอ่านนิยายกันหมดแล้ว เพราะว่าทางฝั่งสถาพรบุ๊คเขาส่งนิยายมาให้เราอ่านดังนั้นปุ๊บเราก็ส่งให้เด็ก ๆ ได้อ่าน น้องก็จะเรียนรู้ character กันก่อนครับ
แล้วจากเวิร์กช็อปวันแรกถึงตอนนี้นี่คือเด็กๆมีความพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
โอ้พัฒนาจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ หมายถึงหลังมือขึ้นมาเป็นหน้ามือนะครับ ไม่ใช่ว่าจากดีเป็นเลวนะครับ ก็คือว่าน้องบางคนเนี่ยตอนแรกก็คือมีความไม่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก หรือ character น้องเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจน เราก็เลยพยายามขยี้ว่าอะไรคือจุดแข็งของเรา อะไรคือจุดอ่อนที่เราไม่เหมือนกับตัวอ่าละครอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องแบบพยายามปรับปรับจนหาจุดที่มันมีความแตกต่างแต่ชัดเจนครับว่าตัวละครไหนต้องเป็นแบบไหนนี่
แล้วสำหรับแฟนนิยายอะคะ
ครับ
เขาจะต้องแบบว่าเตรียมอะไรไหมจากนิยายมาเป็นซีรีส์
จริง ๆ แล้วว่าตอนที่เราคุยกับอ่าน้องนักเขียนคือน้องบีมอะเนาะกับนิยายเรื่องนี้ นิยายเรื่องนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันมันเป็นนิยายเซตอะเนาะดังนั้นปุ๊บเราเองอะจุดที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะยากสำหรับการทำซีรีส์ก็คือการที่จะยำยังไงให้มันเป็นลิงก์กันให้ได้ อันนี้แหละคือการที่เราต้องอาจจะต้องดัดแปลงบางอย่างบางส่วน ซึ่งเราก็คุยกับบีมตลอดเวลาว่า เราอาจจะปรับยังไงดีบ้าง หรือประเด็นบางประเด็นที่บางคนแบบว่าเฮ้ยเป็น topic ว่าจะทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ยเรามีการปรับตามช่วงเวลาและช่วงสมัย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเราอาจจะทำไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตามนิยาย เราอาจจะมีการปรับ แต่เราจะไม่อยากให้มันมีความแบบพลิกจนเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นปุ๊บทุกอย่างก็ต้องยังคงเดิมประมาณทำให้คนแฟนนิยายเขาไม่รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อ่านนิยายมาแล้วมาทำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วตัวน้องๆเองค่ะน้องๆมาดีกว่าเวิร์กช็อปมาจนถึงวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
ความพร้อมยังไงบ้าง
ครับก็ในส่วนของการเวิร์กช็อปด้วยแบบหลาย ๆ คนเป็นนักแสดงใหม่นะคือเกือบทุกคนเป็นนักแสดงใหม่เนาะแล้วก็อย่างแรกเลยเราต้องเริ่มปูพื้นฐานก่อน
อืม
เออเราก็จะ <coughs> โทษทีครับอ่ะคือเรายังปลอดภัยปลอดภัยเช็คแล้ว
อืม อ๋อปลอดภัยอยู่ อ่ะ
ก็คือเราก็จะเริ่มจากการปูพื้นฐานปู basic ก่อนว่าการแสดงเนี่ยคือเราต้องทำยังไงหรือแบบการที่เราจะเข้า
อืม
character เนี่ยมันต้องเป็นยังไง แต่ในตอนเนี้ยเราก็หลังจากที่ได้มีการเวิร์กช็อปกันเนาะหลาย ๆ คนก็เริ่มที่จะเข้า character ได้ เริ่มจะมีการไปในตัวละครนั้นๆได้ที่ดีมากขึ้นจากตอนแรกเยอะ
แมนเองนะคะ
ก็ตัวแมนก็มีรู้สึกว่าเออการที่พอเราได้เป็นฉลามมาสักพักเวิร์กช็อปหลาย
อืม
ๆ รอบเนี่ยทำให้เราเห็นมิติของการเล่นว่าเออฉลามจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีมิติมากกว่าที่คนอื่นเห็นนะ มันมีบางอย่างที่เราอาจจะใส่ให้ตัวละครฉลามเนี่ยดูมีเสน่ห์มากขึ้นได้
อ่า
อ่าครับผม
เดี๋ยวขอถามถึงการเข้าคู่กันหน่อยละลายพฤติกรรมกันยังไงเวลาเล่นคู่กันอะ
อ่า
อ่า
ละลายยังไง
ครับผมก็จริงๆเหมือนคู่ของผมฉลามไม่กินเนื้อเนาะเราก็รู้จักกันมาในหนังสือรุ่นอยู่แล้ว
ใช่
เราก็เออพอมาเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนการเปลี่ยน character มากกว่าว่าแบบเออจากแบบนี้นะที่เคยเป็นก่อนแบบแล้วมาฉีกอีกแบบอีกแนวหนึ่งเลยจะเป็นยังไงครับผมครับ
อืม
ใช่ครับแต่ก็จะมีอาจจะมีเรื่องของจังหวะบางจังหวะที่แตกต่างจากหนังสือรุ่นเพราะว่าเรื่องก่อนมันก็ค่อนข้างดราม่าเนาะแต่เรื่องเนี่ยเวมันจะเหมือนเป็นค่อนข้าง comedy มากกว่าอ่าแล้วก็จะมีจังหวะบางจังหวะที่เราอาจจะต้องมาซ้อมกันมาเวิร์กช็อปเพิ่มให้มันรู้จังหวะกันมากขึ้นให้
ใช่ romantic comedy อ่า
อืม
มัน
ครับผม
พฤติกรรมของของคู่มันไปได้มากขึ้นครับ
จะบอกว่าคือคู่นี้ไม่ต้องห่วงแล้วใช่ไหมเพราะว่าสนิทกันมากแล้วใช่ไหมพี่สโนว์
จริงๆเขาก็ยังบอกว่าห่วงครับห่วงห่วงห่วงคือเราคือความสนิทอะของน้องเขาสนิทกันตั้งแต่ก่อนเข้าสังกัดด้วยซ้ำแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันขยี้คือการที่ตัวละครเนี่ยมันมันมีมันเหมือนมีจังหวะ
อืม
อืมใช่
ที่มันต้องรู้กันนะครับว่าจังหวะไหนอะไรยังไงอันนี้แหละคือสิ่งที่เขาบอกก็คือว่าต้องมาขยี้ในส่วนของจังหวะการเล่นอืมอ่ะคู่อื่นบ้างอ่ะคู่อ่ะคู่ฝั่งนู้นก็ได้จะได้ทีเดียว
ใช่ อ่ะโอ๊ตก่อนไหมอ๋อโอ๊ตไม่มีคู่โทษที
อ๋อ ครับผมก็อย่างของผมกับเอิร์ธเนี่ยครับก็อย่างของผมกับเอิร์ธเนี่ยก็คือตอนแรกอะเรามารู้จักกันครั้งแรกก็คือตอน cast เลยเนาะ
ตอน cast เลยค่ะครั้งแรก
ใช่ แต่รู้สึกว่าแบบเราสนิทกันไวมากเพราะว่าชอบอะไรเหมือนกันพอแบบมาได้มาคุยกันหลังจากที่ cast แล้วว่าได้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาคุยกันเออแต่เราเราชอบอะไรเหมือนกันหลายๆอย่างก็เลยทำให้สนิท เช่นแบบชอบฟังเพลงเหมือนกันชอบร้องเพลงอะไรอ่ย่างงี้ครับแล้วเขาอ่ะแบบ
ฟังเพลงใช
มี sense ทางด้านดนตรีอะไรอย่างงี้เขาก็บอกเอ้ยพี่ทัวร์ลองร้องเพลงนี้สิอะไรอย่างงี้
เออก็คุยกันได้แล้วก็แบบ
อ่าใช่ครับก็คุยกันรู้เรื่อง
enjoy เรื่องการกินเหมือนกันด้วย
ใช่ชอบกิน
ล่าสุดก็โดนล้อไปแล้วหนึ่งแมชไอพาไปกินโอมากาเสะกัน ใช
เมื่อกี้โดนแซ่วเมื่อกี้โดนแซว
เมื่อกี้โดนแซวไป
ครับ
คนอื่นไม่ชอบกินเนาะก็เลยไปกันสองคน
ใช่ไปกันสอง <laughs> ครับ
นั่นแหละก็ละลายพฤติกรรมโดยการไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะ
ใช่ครับ
ใช่ก็รู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับตัวพี่ทัวร์เนาะว่าเขาเป็นคนยังไง
ครับ ก็เลยทำให้แบบว่าเวลาเข้าซีนอ่ะมันจะไม่ค่อยมีความเขินอายกันสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แบบมัน
ใช่
มันลื่นอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับผม
สบายละอืม
ครับ
ก็
นะ
ก็สบายสบาย
โอเค
พูดออกไปเลย
อ่ะพูดนะครับก็สำหรับไดโนเสาร์ก็อย่างเปอร์กับก้องเนี่ยเรียกว่ามีความแตกต่างกันเยอะมากเลยแต่ก็ยังมีความแตกต่างที่มันมีจุดตรงกลางของเราอยู่ก็ยังมีความที่เหมือนเราปรับจูนกันหาเรื่องที่แบบ เหมือนพยายามสนิทกันอะไรอย่างนี้ด้วยแบบปรับจูนว่าเขาเป็นอะไรยังไงเหมือนมีเหมือนได้เพื่อนใหม่อีกคนหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ชีวิตเขาเลยใช่
เหมือนผมกับพี่เปเปอร์แบบว่าชอบอะไรเหมือนกันเช่นการกินแบบเนี้ยครับแล้วก็ชอบออกกำลังกายเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ใช่ ครับ
ก็จะได้ส่วนนั้นแบบปรับจูนมากขึ้นครับ
สำหรับการแสดงมันก็เหมือนเราค่อยๆปรับกันด้วยครับแบบของเปอร์กับน้องก้องก็ยังยังใหม่กันด้วยครับแต่เราก็พยายามปรับกันขึ้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ มีอะไรอีกไหม
โอเค
ก็อยากให้ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากเลย
ได้
ใช่ครับ
อ่า
แต่ร้อนแต่ร้อนน้องเก
อ่า
อ่า
สำหรับคู่ของเรานะครับเราก็
<laughs> สำหรับคู่ของเราวันนี้นะครับก็
บ้าหรือเปล่าคนเดียวก่อน
ก็สำหรับเอ่อเรื่องเสี่ยวจะกินแคนนะครับก็เล่นคู่กับพี่ออมครับผมก็อย่างที่พี่แมนเราคนอื่นบอกเลยว่ายังใหม่กันด้วยทั้งหมดเลยครับแล้วก็ยังต้องปรับตัวเข้าหากันแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย
อืม อืม
ใช่แต่ว่าก็สนุกดีครับแบบเรียนรู้เวิร์กช็อปกันแล้วก็ศึกษากันไปเรื่อยๆครับว่าแบบเออใครเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรก็มาปรับเขาเข้าใจกันอะไรเงี้ยครับก็คือดีครับ
อืม ครับ
พี่สโนว์ความพร้อมนอกจากเวิร์กช็อปแล้วถัดไปทำอะไรต่อคะพี่เตรียมงาน
จริงๆ แล้วจะบอกว่าเด็กๆอ่ะนอกจากเวิร์กช็อปเรื่อง acting แล้วอ่ะเรามี activity น้องทำเยอะมากบางแบบมีทั้งไปแบบไปต่างจังหวัดด้วยกันไป outing ด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะเราเชื่อแน่ว่าอ๋อเราอยู่กับซีรีส์วายน้องนุกอยู่มาเป็นจากสิบปีแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันต้องทำให้ได้คือพลังงานเคมีที่ทำให้น้องสองคนอ่ะเล่นแล้วไม่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเล่นกับใครแล้วแบบว่าเราไม่อยากให้ข้างหน้าเวทีและหลังเวทีมันแบบแตกต่างกันอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติความกลมกล่อมและความที่จะอยู่กันเป็นเพื่อนร่วมงานกันได้ตลอดจนถึงแบบว่าอนาคตต่อให้จะทำงานตรงนี้หรือไม่ทำแล้วความสนิทนี้ต้องยังอยู่ไม่ใช่ว่ามาสนิทเพราะว่าแค่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นปุ๊บเราเลยคิดว่าถ้าเกิดสมมติเราจะทำให้การถ่ายทำมันง่ายขึ้นก็คือต้องทำให้น้องอ่ะรู้จักกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่
รู้สึกว่าตอนนี้คือน้อง activity เยอะ สนิทกันมากขึ้นแล้วพี่สนุกสบายใจยัง
สบายใจมากครับเพราะว่าตั้งแต่เขาตบหัวดิฉันได้ฉันก็รู้สึกว่าเขาสนิทกันจริงๆด้วยเขาสามารถล้อเลียนดิฉันได้มันมันต้องมากกว่านั้นจนคิดที่ฉันคิดว่าจะโละทั้งสายรหัสทิ้งเลยดีไหมคะ
อย่าเลยครับ
อ๋ออย่าเลยเออเออ
ใครเป็นเฮดคะเรื่องนี้
เฮดหมายถึงเฮดด่าดิฉันเหรอคะ
เออ
ต้องมีตัวอย่างสักคนหนึ่งแน่ๆเลยอ่ะ
อ่าอ่าครับ
มันรวมหัวกันครับเนี่ยแบบอย่างพี่ใหญ่ของพี่ทัวร์อย่างงี้เปอร์อย่างงี้พวกนี้ก็จะชอบแบบว่าทำเป็นว่าเฮ้ยแบบอย่าว่ามาอย่าว่ามาไอ้นี่ก็อย่าว่ามาต่างคนต่างว่ากูเนี่ยแหละค่ะ มันมันมันก็งงๆอยู่บางทีใช่แต่ก็แต่ก็รู้สึกดีที่ว่าเฮ้ยอย่างน้อยแล้วถ้าเกิดสมมติน้องมีความแบบเมาส์กันล้อล้อเราบ้างอะไรบ้างแต่เรารู้สึกว่าแสดงว่าน้องอะสนิทกันแล้วอ่าถ้าเกิดสมมติว่าน้องแบบว่ามีความแบบยังกล้าๆเก่งๆอย่างเงี้ยยังไม่สนิทกันอืม
อืม อ่า
ให้น้องๆแต่ละคู่อย่างนี้ดีกว่าค่ะขิงขายคู่ตัวเองหน่อย
อ๋อ
ขิงค่ะ
อ่า
ขิง
ค่ะ
ขิงค่ะอ้าวค่ะ
โอ๊ตก่อนเลยนะโอ๊ตก่อนเลยโอ๊ตก่อนเลย
ฮะ
เอาโอ๊ตก่อนเลยโอ๊ตก่อนเลย
พี่ค่ะ
เราต้องขิงเข้าไปโอ๊ตเสือเป็นยังไง
ก็ คู่เราอยู่คู่อื่นยังไงก็เออ มัน contrast มากเลยครับแบบ personality ของแต่ละคนอุ๊ย
เออใช่
<laughs> มันแบบพี่พี่ออมหรือเสือก็จะเป็นแบบประมาณนี้
หยาบโลนหยาบโลนในในเรื่อง
ส่วนส่วนออมก็จะอะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะสวิงกันไม่ balance แต่ว่ามันน่าสนใจที่ว่าเออแล้วไอ้ความไม่พอดีกันทั้งสองอันเนี่ยมันจะมาอยู่ด้วยกันยังไง
ใช่
ใช่ครับ
พี่เสือเขาจะ
พี่เสือเขาจะอ่ะพี่รัชนุกลองสอบเป็นพี่เสือให้นิดนึงได้ไหม
พี่เสือเขาอุ้ยมันเซ็นเซอร์เยอะเลยนะครับเธอซ้อมเป็นพี่เสือ
<laughs>
พี่เสือจะคนปากปากปากร้ายแต่ใจดีเออ
ปากร้ายใจดีใช่แล้วเราก็จะเป็นแบบหน่อมแนมหน่อมแนมแบบรอครับอะไรอย่างนี้
เอ อ
มัน
เขาไม่มาตกวันนี้เขาไม่มาฝากถึงเขา
ฝากถึงเขาหน่อย
ก็ จำไว้เลยนะวันนี้ทิ้งโอ๊ตอะ
เอย
วันนี้วันนี้ทิ้งคิดแคทอะ ครับผม
อ่ะ อ่ะต่อไหมครับ
ครับผม ครับผมมา
อ่ะมามามาอ่ะพี่หมีพี่หมี
พี่หมี
ให้น้องมีโม่ขิงก่อน
ก็ คู่ของโอ๊ตเขา contrast เรื่องนิสัยใช่ไหมของผมเรื่องขนาดแล้วกัน
ขนาด
แต่ว่านี่เขา
ขนาด
ขนาดอะไรครับ
ก็เป็นแบบพี่ใหญ่ผมก็เป็นเต้าตัวเล็กอะไรอย่างงี้เป็นนิโม่ตัวเล็กก็มีความ
อ๋อ
contrast กันว่าจะจะดื้อจะซนกับพี่หมียังไงก็ ให้แล้วก็จะให้พี่หมีดุยังไง
เออ
อ่าผมเสริมนิดนึงครับคือแบบว่าคู่อื่นอ่ะเขาอาจจะอยู่คนละที่ใช่ไหมครับแต่ตามเรื่องแล้วอ่ะผมอยู่ด้วยกันนะ
เออก็
โอ้ย
เออแล้วผมมาอยู่ด้วยกันได้ไงอ่ะอยากให้ไปติดตามในซีรีส์ครับผม
ครับผม
อ
อ่า
ฝากด้วยคืรับ
ม
ฝากด้วยนะครับ
ผม
อ่ะ คู่ต่อมาคู่โน้นฉลามเป็นยังไง
ครับก็ในส่วนของเรื่องฉลามไม่กินเนื้อนะครับ ขยับเข้ามา
พี่คนนี้ทำอย่างนี้เลย อ่ะ
อ่ะโอเคก็ในส่วนของเรื่องฉลามไม่กินเนื้อนะครับก็อยากจะ คือคู่เราเนี่ยเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะด้วยตัวละครผมเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบเป็นคนนิ่งอาจจะดูเลี้ยงเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าลีลาของน้องแมวน้ำเนี่ยจะทำให้ตัวของฉลามเนี่ย จะสู้แมวน้ำกลับยังไงเอ
เอ
อ
อ
จะทำยังไงบ้างกับไอความแสบของตัวแมวน้ำเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าฉลามเนี่ยเขาจะมีวิธียังไงของเขาที่จะกัดแมวน้ำให้มันอยู่
เออ เออ <laughs> ไหนแมวน้ำไหนขิงเซ
ก็จริงๆถ้าถ้าให้เล่าเลยต้องเล่าย้อนก่อนว่าตัวผมเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ตัวแมวน้ำตั้งแต่ครั้งแรกเจอฉลามเนี่ยก็เรียกว่าตกหลุมรักครับผมตกหลุมรักมาตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อืม
แล้วก็ตัวฉลามเองก็ติดใจในฝีมือการทำอาหารของผมก็คือไข่เจียวครับผม
อืม อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องมาดูว่าจะติดใจอะไรเพิ่มอีกเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
ืม เออ
จะไข่อันไหนกันแน่
เจียวนั่นแหละถูกแล้วอืมไข่เจียวอ่ามามาคู่นี้
อ๋อ
สำหรับเรื่องไดโนโซลัสนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าแบบเรื่องผมเนื้อหาเยอะที่สุดในบรรดาทั้งสี่คู่เลยครับ
โอ้ มันบอกว่าเรื่องของเรื่องของมันอะหนาสุดแล้วเล่มใหญ่สุด
แล้วผมต้องบอกก่อนเลยว่า หนาสุดแล้วแล้วก็อยากให้อยากให้แบบว่าติดตามว่าแบบฉากซีนก็จะเยอะกว่าคู่อื่น
อันนี้การขิงนะคะ เออ
มีทั้งฉากน้ำตาฉาก
ยอด
comedy ก็มีครับ
อืมเออใช่มีฉากน้ำตา
ครับ
มีฉากอะไรอีก
ซ้อมมาตั้งแต่เมื่อวาน
ฉากน้ำลายมีไหมคะ
เนาะ น้ำลายก็มีครับผมพ่นใส่หน้า
เออมีน้ำลายด้วยอืมแล้วไงต่อ
ขอขิงนิดนึงนะฮะของทัวร์เขาบอกอยู่ด้วยกันแต่ผมอ่านซีรีส์ผมมามีแต่อยู่ในห้องด้วยกันไม่รู้ทำอะไรกันเหมือนกัน
อ่าขิงขิง โอ้
ครับผม
ครับ อ่าก็ฝากน้องๆนะครับเนื่องจากแบบน้องๆเนี่ยทุกคนก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่เนาะใช่แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องแบบต้องขอบคุณขอบคุณอย่างแรกเลยที่ขอบคุณก็คือขอบคุณทางสถาพรบุ๊กเนาะที่มอบโอกาสให้กับทางเราในการที่จะผลิตซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนิยายที่หลังจากปล่อย pilot ไปทุกคนก็มี feedback มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันที่ว่ามีการแชร์ไปเราเห็นแบบว่าเฮ้ยมัน สองพัน กว่าแชร์เราก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้มันก็เหมือนเป็นพลังให้เราเหมือนแบบตั้งใจมากกว่าเดิมแล้วก็ตั้งใจที่ว่าเราจะทำไงให้คนที่เป็นแฟนนิยายเขารู้สึกถึงความแบบว่าไม่ ไม่ผิดหวังมากกับการที่เขาได้ดูเรื่องนี้อะไรครับก็ต้องขอโอกาสจากทางแฟนๆนิยายรวมถึงคนที่ยังไม่เคยอ่านนิยายด้วยเนาะครับแล้วก็ฝากให้น้องๆฝากอ่ะตัวแทนก็ได้
ครับผม ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องสายรหัสสัตว์โลกของทั้งสี่ part เลยนะครับ ทั้งฉลามเสือไดโน แล้วก็พี่หมีด้วย อยากให้เรามาติดตามกันว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเราจะทำออกมายังไง เพราะว่าจากปีที่แล้วเนาะก็อาจจะเป็น
อืม
way ของดราม่าแต่ปีเนี้ยเรามาลองใน way ของการเป็น romantic comedy บ้าง จะฟินจะจิ้นจะจิกหมอนกันแค่ไหนเนี่ยลองไปติดตามกันได้เลยครับสิ้นปีนี้ครับ
ค่ะ ครับขอบคุณครั
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับ
บขอบคุณครับ